เหมือนซอมบี้โหมดดิถ้างั้นอ่ะหมายถึงว่าแบบว่าเวลาถ้าเกิด
ใช่ครับ
survivor ตายก็จะย้ายฝั่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ไหมถ้ากรเป็น survivor ใช่ไหมเราก็เปิด live stream ดูว่าเขาอยู่ตรงไหน หยอกหยอก โอ้โหมืดตื้อเลยโอ้โหบ้าจริง ไม่มีบอกด้วยเหรอว่า
นี่เล่นโหมดไหนปกติอ่ะ
ฮะครับ
อีวอกอีวอก
เราไป survivor เราไป survivor
ถ้าถ้าฆ่า Ewok ได้จะเป็นยังไงอะโอ้โหแล้วแบบมืดจนแบบ
ไอ้เหี้ ย
มันมันก็เกิดใหม่พี่
แล้วไม่ โอเคโอเค
เราต้องเอาชีวิตรอดพี่
อ๋อเพิ่งจะมีบอกว่าเพื่อนอยู่ไหนโอเคโอ้ยด่านนี้ผมคุ้นเคยอยู่
เอ้ยกูอยู่ไหนวันเนี้ย
เอ้ยเหี้ยเพื่อนเป็นอีวอกไปแล้ว
มาละเสียง
เอ้ยรวม
อ่ะอยาก
เสียงเสียง
กลุ่มรวมกลุ่ม
อยากเป็นอีวอกอ่ะ เอ้ยเนี่ยกูอยู่ในถ้ำ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคเดี๋ยวนะฟังเสียงหัวเราะผมไปนะ
แสบตาชิบเป่งเลย ไฟฉายส่องใส่กัน
โอ้ยแม่งบ้าบอมองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ย
เอ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆอะ
ใครหัวเราะกันใหญ่เลยอะไรวะเนี่ย
แฟชั่นแฟชั่น
มันเป็น เป็นกล้องติดต่อเหรอมองไม่เห็น เฮ้ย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 
เออ
เดี๋ยวก่อนว่าเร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 าต้องไปแคมป์ข้างบนบนบนนี้ไหม
เฮ้ยอะไรอะไร สามตัว
บนนี้ไหม
โอ้ยมองไม่เห็น
มีคนเปิดเครื่องยัง
มีแล้วมีแล้ว แคมป์บนฐานนี้กัน
นี่นี่
ขึ้นดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ ขึ้นดิขึ้นดิเออ
นี่นี่ขึ้นทางนี้ เออใครหัวล้อเนี่ย
กดปุ่มขวาดีแพดนะฮะ
เฮ้ยเก็บของไงอ่ะทำไมเก็บ
ทำไม่ได้ตั้งไว้ฮะ
โคตรลำ
ไม่ได้
กดสี่เหลี่ยมพี่
เฮ้ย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 
ร้องไห้อยากกลับบ้าน
ใครกิ้งตัวอะไรเมื่อกี้ โอ้ไฟฉายหมด
เก็บไม่ได้อ่ะ
นี่นี่นี่ผมกดอยู่
กดกดค้างหรืออะไรป่ะฮะ
เนี่ย activate
มืดมืดจริง
ห้านาที
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าแดงๆเห็นนะดูในแมปแดง
เออเฮ้ยกูเจอกูเจอมาทิมกูหน่อยมาทิมกูหน่อย
เห็นเห็นเห็นนะเห็นเห็น
ผมไม่เห็นเลยใครใครส่องไฟฉายใส่หน้าผมก็ไม่รู้เลย
เออทิมกูทิมกูเร็วอีวอกทิมกูทิมกูสิเออ
เดี๋ยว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 ทำไมมีคนอยาก
เฮ้ยพี่เจมส์
ทำไมมีคนอยากตายเฮ้ย
พี่เจมส์ไม่สู้เพื่อพวกเราเลยอะ
เออ
เอาจริง อยากเป็นผู้ล่า
ย้ายฝั่งอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเสียงเพลงไม่เหมือนฆาตกรสัตว์อะ
ไอ้ไฟฉายหมดไฟฉายหมด ไอเสียงหัวเราะเนี่ยแหละผมว่าฆาตกร
มานี่เร็วมานี่เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตามก่อนมาเร็วตามก่อนมา
ใครอากรอยู่ไหนครับ
ก่อนอยู่นี่ก่อนอยู่นี่
โอเคโอเคโอเค
ตรงนี้ตรงนี้มาแคมป์ตรงนี้อุ้ย ปีนขึ้นไปได้ไหม
อ๋อโอเคโอเคเออเออยิงยิงบอกก็ได้เนาะ
ไปแคมป์ข้างบนไปแคมป์ข้างบน
เอ่อทางขึ้น
นี่ทางขึ้นอยู่นี่ ตรงนี้
ปีนก็ไม่ได้ อายไปใจหมด
แคมป์ตรงประตู
เฮ้ยแคมป์บนสะพานดีกว่าก่อนเห็นนะสะพานข้างบนอะ
ประตู
ขึ้นได้เหรอพี่เออไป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 แคมป์
ขึ้นได้นี่นี่
ขึ้นได้ฮะขึ้นได้
บน
เดี๋ยวโดนลุมปลาแมงวันตายกัน
เออ มาเด้โอ้บ้าบอเออ
อ่ะเดี๋ยวผมผมดูสะพานฝั่งนี้ให้
ครับ
ไอ้บ้า หลอนจริงวะ โอเค อ่า
เฮ้ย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 
เฮ้ยมีใครยิงมีใครยิงเห็นเนาะเห็นเนาะ
มีเสียงวู้
เออมันเหมือนมีเสียงเหมือนมีเสียง
มาสิครับ
ทุกคนอยู่ในความสงบหมดอะ
เอ้ย เฮ้ยไฟฉายหมดไฟฉายหมด
เพื่อนเรายิงมาเพื่อนเราอ๋อไอ้ยะนี่หว่า ไอ้หนู
เอ๊ะอีวอฟอีวอฟไม่ทำงานเลยอุ้ย อีวอฟหกตัวแล้ว
ผมว่าไปตรงไอ้หนูดีกว่าไหม
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
หรือว่า ไหนไหนไหนตรงไหน
มันวิ่งไปแล้วอ่ะ เมื่อกี้เห็นแถวเนี้ย
เหี้ยไฟฉายหมด
ไอ้บ้าปิดไฟฉายกลางคันต้องรอรีจนเต็มโถ
มันจะมีอาวุธให้เก็บนะถ้ามีเก็บเอาไฟฉายจะไม่หมด แล้วก็มีระเบิด
อ๋อ
น่ะน่ะน่ะจุดแดงๆเห็นนะจุดแดงๆอยู่ข้างหน้า
จุดแดงแดง
อะไรกันเนี่ยสองคนนี้ อยู่ด้วย
หัวเราะหัวเราะแบบ
อยู่ไหนกันวะ
ไปแล้ว go to extraction area
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยผู้ล่าผู้ล่าไม่ทำการเลยโอ้ยมืด
ลุยลุย
ไปป่ะไปป่ะ
ไปทางไหนไปทาง
ไป
ไปพี่
ไหนอะ
ไปไป
ไป
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปตามยูยะตามก่อนตามยูยะใช่
อืมเอาไปไป ขออนุญาตปิดไฟฉาย
ร้องไห้ร้องไห้
ใครอยู่ข้างหลังโดนไม่รู้นะ
ผัดกันเปิด
ไม่รู้
กูเอง
ไอเค ไอเคอยู่หลังสุด
มาแล้วระเบิด
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วระเบิดแมงวัน
เอ๊ะเห็นตัวเหรอผมไม่เห็นนะ
ไม่เห็นครับไม่เห็น
เห็นครับ อยู่ทางนู้น เห็นต้นไม้ไหวๆอยู่เมื่อกี้
โห
โอ้โห
สายตาดีอ้อย
เอ้ยเราได้เสียเพื่อนไปอีกหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ยตรงนี้มี
โอ้ยแมทธิวไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ว
ไปเร็ววิ่งไปที่ยานเร็ว
วิ่ง วิ่ ง
แล้วเจอยาแล้ว
ไอ้บ้าไปฉายมาหมดเลยตอนนี้
เออ โอ้ย
ไม่ให้ขึ้นเว้ยไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น
ไปแล้วเอาอีก
ไปแล้วตายไปทีละคนแล้ว
เว้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเรา
ยิงยัดก่อนยิงยัดก่อนยิงยัดก่อน
ใต้ยานใต้ยานใต้ยาน
อุ้ยอะไรอะไร
อุ้ย
ไม่มีระเบิดใช่ไหม
ไม่ทันน่ะวิ่งไม่ทันน่ะวิ่งไม่ทัน
เอาก็เป็นเหยื่อไปสิครับ
โอ้ เย้
เอาแพ้
อ้าวทำไม defeat อ่ะ
เอี้ยอยู่
ไอ้บ้าทำไมอ่ะ
อยู่ไกลเกินวิ่งไม่ทันวิ่งไปไม่ถึงยาน
โอ
พลาด้จริงเหรอ
อ๋อยานมีเวลยานมีเวลาเหรอโอ้โห
ใช่ ใช่
บ้าจริง
ตอนนึกว่ามีใครถึงก็ผ่าน
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย
เขายังฆ่าเราไม่ได้เลย
ใช่
เราไปอยู่ข้างบนอ่ะ
<laughs>
ไม่เป็น stormtrooper อีกแล้ว
พี่เจมส์อ่ะพี่เจมส์จะทำแบบนี้ไม่ได้
ก็คือไม่มีระเบิดไม่มี ability อะไรให้เราเลย
ใช่
โอเค
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยเป็นไอ้นี่อีกแล้ว
เจอไหนเจอไหนเจอไหน
Regroup regroup
ไอ้ไอ้พุแดงๆนี่คืออะไรฮะ
เฮ้ยเจอ เจอเคเจอเค
แค่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แค่บอกว่าเป็นจุดเกิดใช่ไหมโอเค เดี๋ยวทำไมผมเกิดไกลจังวะ
ไหนพี่เจมส์อยู่ไหน
หลังเคหลัง
ก่อนอยู่กับพี่เตะ เจอ
นี่นี่รวมรวม regroup regroup
เจอหนูละ
เฮ้ย regroup แล้วเอา
นี่นี่มี
อ๋อโอเค
มามา
ของ
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว
นี่กล่องก่อนเจอกล่องแล้วครับก่อนเจอกล่องแล้ว
เฮ้ย อ๋อโทษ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 
ดูยะ
ยุงยุงกัดก็เลยยิงยุงนะโทษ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 
ไปไปหาที่แคมป์กันนะฮะไปหาที่แคมป์
เหมือนจะเห็น เฮ้ยระเบิดมาแล้ว
ยะทำไมกูไม่เห็นคนอื่นวะ
เอาแล้วเว้ย
เอ้ย
มีเพื่อนเป็นอีบอก
นั่นน่ะดิพี่ เราเกิดกันคนละที่มั้ง
เฮ้ยเฮ้ย เอาไว้ เอาไว้ Oh no it's trap อ๋อกดขึ้นไปในนี้กด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโดนแทงแล้วกูโดนแทง
ไหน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 กูนี่ว่าเดี๋ยวกูอยู่ตรงไหนครับ
พี่เคมันมีอยู่ซ้ายเมื่อกี้เห็นแดงสีแดงแวบแวบ
อุ้ยเลือดเลือดพร่องมาเลย
พี่เจมส์น่าจะโดนตกใส่หัว
อ้าวอ้าวโดนโดน
เฮ้ยอะไรวะ
What the อื้อหือ อยู่ไหนวะ
แคมป์แคมป์แคมป์อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
ไม่เห็นตัวมันนะผมไม่เห็นตัวมันนะ
บนหัวบนหัว
กับดักตกใส่หัวกันแน่เลย
โอ้โห อ๋อเนี่ยเหรอกับดักเนี่ยเหรอ
ได้ครับ
แสบจริงเว้ย
เฮ้ยไหนวะ
เอาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว <laughs> ไปด้วย อย่าทิ้งเขาไว้ตรงนี้
อยู่ไหนกันฮะอยู่ใช่ไหม
ที่เราเป็น stormtrooper เราต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย กลัวบ้าบอกับไอ้ตัวเล็กๆ
นั่นดิ
<laughs> ไอ้ไม่ใจหมด
เฮ้ยเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นอ่ะเพื่อนอยู่ฝั่งนู้น
อันนี้มันเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันสุดเขตแผนที่นะ
ใช่มันไปไม่ได้แล้ว
โอเคโอเค
เราเราแคมป์ไว้ก่อนก็ได้ ใครใครอยู่ใครใครไม่ได้อยู่กับเราปะ มีใครปะ
กู
อ้าวพี่เคทำอะไร
เอ้ไม่นะอยู่อยู่อ๋อแต่แต่อยู่ทีเดียวกันหมดนะ
ใช่ครับ
อีวอฟสามตัวฮะ
ไหนเคอยู่ไหน
กูอยู่กับยะกำลังวิ่งไปหามึงอยู่ไกลมาก
เอ้ย ไกลมากแต่พวกกูอยู่กันเยอะมากพวกกูคือ
เออ
แต่ตอนนี้หลงอยู่ในถ้ำ
มึง
พลัง
ตาบอดไปซะมึง
ยะมานี่มา ยะออกมา
<laughs> ไฟฉายแม่งแบบ เอ้ยใครใคร ใคร
เจอแล้วเจอเพื่อนแล้วเว้ย
แต่แต่มีเหยื่อแต่มีเหยื่อไปแล้วหนึ่งนะ
เอ้ยเจอเจอเจอ
ไอ้ไหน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 
โอ้ยเหี้ยกลุ่มใหญ่จริงไอ้สัส
ไม่แต่เสียชีวิตไปหนึ่งแล้วนะ
เฮีย พวกเราอยู่กันโคตรเยอะอ่ะ
ที่ว่า เอออย่างน้อยผมก็ไม่ได้ศพแรก
เพิ่มไฟหน่อย อ๋อมันมีมันอยู่ข้างบนได้ด้วยนะระวังนะพี่
โอ้โอ้อะไรอะไรอะไร
ใช่ มันจะมันปีนขึ้นข้างบนได้ ไม่มีคนโดนไปแล้วเอาเยอะเลยนี่หว่า
เฮ้ยอะไรอะ
เร็วพี่เจมมาเร็ว
อยู่ๆผมได้เงินห้าร้อยคืออะไร
ไม่รู้
นี่นี่ เอ็กแท็ก อยู่ตรงนี้ เอ็กแท็ก อยู่ตรงนี้
เฮ้ยอยู่ๆได้ห้าร้อย
ไฟแดงอยู่ตรงนี้ตามมาตามมาตามมา
อ้าวไปเลยครับไปเลยครับไฟแดงคืออะไร
อะไรวะพี่
ที่ extraction อ่ะนี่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 ตรงนี้ตรงนี้
อ้าวมันบอกด้วยเหรอพี่
บอกด้วย
ไม่ไม่ครับเจมเห็นเจมเห็นนั่นน่ะเห็นนะ
ทำไม
ล่อไปตายปะเนี่ยพี่
เออเออเฮ้ยเฮ้ยคนทรยศปะเนี่ย คนทรยศปะเนี่ย
ไม่มี
ไม่ใช่นะ
เราเราเราเดี๋ยวเราได้ขึ้นเครื่องบินทันไง
แคมป์ไว้เหรอแคมป์ไว้
เฮ้ยเสียงเสียงอะไร
ไอ้เฮียตรงนี้แม่งรอบด้านเลย
ข้างบนข้างบน ไม่ใช่นั่นนก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียแต่เพื่อนเราเยอะจริง เพื่อนเราโคตรเยอะอะ
เฮ้ยแต่ฝั่งมันก็ก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ จากสามเป็นเจ็ดตัวแล้วอะไอ้บ้า
แสบตาชิบหายเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
ยิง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 ชี้เป้าเนี่ยโอ้โหมองไม่
ตายแล้ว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 
โอ้ยมันลุมมันลุม
อ้าอะไรอะไร
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันเป่าแต่แล้ว
เฮ้ยโอ้โหแวบผ่านไป
อุ้ย
ไม่ได้ไปเป็นศพไปซะเป็นศพไปซะเฮ้ยอะไรอะไร
ต้นไม้พังได้ด้วย
ใครเก็บระเบิดวะแรงชิบหาย
ปืนไง
อ๋อ
ตลกว่ะตอนเนี้ย
พี่เจมไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเสียงมาเสียงมาเสียงมา
โอ้ยมันปามาอีกแล้ว
ยังไม่เห็นตัวเลยฮะอือหือ อ่ะจะตายอาจะ
ตัวเลย
เฮ้ยตามผมมาตามผมมา เออมันเออเมื่อกี้ผมเห็นเป้าอยู่ ไหนวะไหนวะ เขาจะตายแล้วขอเขารีเจนหน่อยเร็ว ไอ้ เฮ้ยยังอยู่ใช่ไหม
นั่นน่ะซ้ายมือแดงๆเห็นไหม
แดงมากแล้ว
ผมเห็นแต่เป้าอะแต่ผมไม่เห็นตัว เจอแล้วอืม โอ้โห
โอ้ยโดนอีกแล้ว
อ่ะอ่ะ
มาแล้วเครื่องบินมาแล้ว
นี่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 ข้างหลังหลังอ้าตาย เฮ้ยอยู่ข้างหลัง
ไอ้เหี้ย
โดนแมงวันกัดตาย
ไอ้เหี้ยโดนแทงมีอีบอกอยู่แถวนี้เยอะเลยนะ
ช่วยด้วย
ไปแล้ว
ช่วยด้วย
เหลือสี่คนแล้วเหลือสี่คนแล้ว
ช่วยด้วยเฮีย หกตัวไล่ละไล่กู
อยู่ดีๆแม่งมาเต็มไปหมดเลยสัตว์
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วในเมื่อเรากลายเป็นนักล่ามึงต้องตาย จะวิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหน
เฮียวิ่งมาห้าหกตัว
จะไปไหนจะไปไหน
อยู่ไหน
เครื่องบินมาแล้ว
จะไปไหน
มันอยู่ไหน
อีวอก อีวอกวิ่งกันแบบ
โคตรน่ากลัวเลย
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้คือแบบตายทีละคนทีละคนทีละคนไปเรื่อย
โคตรแย่
มันโหดอ่ะ
ๆมันมีทางทางไหนทำให้มันชนะได้บ้างวะ
อะไรฮะ ขึ้นเครื่องบินเนี้ย
มันเซ็งตรงอีบอกมันตายแล้วเกิดใหม่
อืมใช่ คือถ้าเป็น Survivor ก็ต้องก็ต้องเอาตัวให้รอดแค่นั้นเลยใช่ไหม
ใช่
ไป